สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ของคุณสุกรี ส่งมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่ สภาพกล่องนะคะ ข้างในขยับได้นะคะ ถ้าแพ็คมาไม่แน่นหนาอาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะ นี่นะคะในกล่อง ไม่มีอะไรเลย นะคะ
ปิดเครื่อง
มีเคสมา มีตังหกสิบบาทมา แล้วก็มีชื่อ เฟซบุ๊ก อาการ แล้วก็ที่อยู่นะคะ การลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะคะ
วันที่ได้ซื้อก็คือวันที่ เดือน ห้า เริ่ม
Poco เอ็ม สาม นะคะ อันนี้เปิดไม่ติดนะคะ ตัวเครื่องเปิดไม่ติด
หน้าจอดูได้
ลองชาร์จแบตแล้วก็ไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะ
สกรีน
ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตัวเครื่องมีซิมมาไหม
ทัชสกรีนใช้ได้นะคะ
ตัวเครื่องไม่มีซิมมานะคะ
ชาร์จไฟ
ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ